ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ชิงสุยและหลวนหลวนกำลังเดินทางไปรอบๆเทือกเขารามสูร เป้าหมายของพวกเขาคือหาสัตว์อสูรที่เหมาะสมสำหรับต่อสู้ สัตว์อสูรที่เหมาะสมสำหรับหลวนหลวนหรือชิงสุยที่จะใช้ในการต่อสู้ หากมันไม่เหมาะสมสำหรับพวกเขาทั้งสอง พวกเขาย่อมไม่เข้าไปใกล้มันเพราะที่นี่คือเทือกเขารามสูรทุกสิ่งทุกอย่างอาจเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิด หลังจากสังหารสัตว์อสูรไปชิงสุยก็ใช้การหลอมอสูรทันที การหลอมอสูรเหมาะสมมากกว่าเมื่อหลอมตอนที่ร่างกายของสัตว์อสูรยังคงอุ่นอยู่เนื่องจากมันเป็นไปได้สูงที่จะสร้างมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรได้สำเร็จเมื่อทั้งสอง คนตั้งรูปแบบเพื่อสร้างความปลอดภัยแล้วจากนั้นจึงเริ่มต่อสู้เพื่อหาประสบการณ์จากที่แห่งนี้ การต่อสู้คือหนทางที่แท้จริงในการสร้างความแข็งแกร่งดังนั้นชิงสุยและหลวนหลวนจึงใช้เวลาในแต่ละวันในการต่อสู้ การหลอมอสูรหลังจากการสังหารสัตว์อสูรไปสามารถสร้างป้ายผลึกอสูรและอื่นๆได้ ของพวกนี้สามารถเพิ่มพลังโจมตีได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือเพิ่มความเร็วและอื่นๆ ผลพวกนี้มาจากป้ายผลึกอสูรที่สร้างขึ้นจากสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่ง สองพัน ดาราขึ้นไปเมื่อถึงระดับนั้นมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจะไม่อาจสร้างขึ้นได้ นี่เป็นเรื่องปกติ มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรเป็นของที่เหยยากอย่างยิ่งที่สร้างขึ้นจากแก่นแท้ภายในร่างกายของสัตว์อสูร สัตว์อสูรเท่านั้นที่จะใช้มันได้ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ผู้ฝึกสัตว์อสูรชื่นชอบมากที่สุดและยังรวมถึงผู้ที่มีสัตว์อสูรเป็นของตนเองเช่นกัน ในทุกๆวันหลวนหลวนตื่นเต้นอย่างยิ่งนางรู้สึกได้ถึงการเติบโตของตัวเองได้อย่างชัดเจน มันไม่ใช่ด้านความแข็งแกร่งแต่เป็นด้านชีวิตและความตาย มันเหมือนว่านางได้ฝ่าคนดาบอันมากมายและรอดมาได้ทุกครั้ง แม้จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้เหมือนกันแต่ความรู้สึกนั้นแตกต่างกันอย่างยิ่ง หลวนหลวนรู้สึกเช่นนี้ในตอนนี้นี่คือการที่จะยกระดับความแข็งแกร่งไปได้อย่างรวดเร็วหากสามารถรอดจากความตายไปได้ ในทุกๆวันนางได้ยกระดับขึ้นอย่างรวดเร็วและชิงสุยเฝ้ามองการเติบโตของนางอยู่เสมอ หากไม่ได้ร้ายแรงถึงตายเขาก็จะไม่ช่วยนางเลย แม้จะบาดเจ็บมากก็ตามเขาต้องการให้หลวนหลวนสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวของความตายและผ่านพ้นสถานการณ์ที่เลวร้ายได้ตนเอง หากมันเลวร้ายจริงๆชิงสุยจะปรากฏตัวตรงหน้านางประสบการณ์เช่นนี้ย่อมเป็นผลดีต่อนางไปตลอดชีวิตเวลาแต่ละวันได้ผ่านพ้นไปเรื่อยๆอาจกล่าวได้ว่าหลวนหลวนได้รับบาดเจ็บทุกๆวันแต่ชิงสุยจะรักษาอาการบาดเจ็บของนางก็แต่เมื่อนางต่อสู้เสร็จแล้วเท่านั้นหลวนหลวนนั้นตื่นเต้นอย่างยิ่งดวงตาของนางมีประกายไฟแห่งความมุ่งมั่นอยู่ ชิงสุยก็ต่อสู้เช่นกันแต่เขาจะต่อสู้น้อยครั้งกว่าหลวนหลวน เวลาส่วนใหญ่ของเขาใช้ไปกับการหลอมอสูร ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไปชิงสุยจะได้รับมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรหนึ่งลูกในทุกๆสองวัน หากเขาโชคดีเขาก็จะได้รับมันวันละลูก วันนี้เขาได้มาถึงสามลูกซึ่งทำให้เขามีความสุขอย่างยิ่ง สัตว์อสูรทั้งหมดที่พวกเขาต่อสู้ด้วยมีความแข็งแกร่ง สองพัน ถึง หกพัน ดาราถ้าเหนือกว่า สี่พัน ดารานั้นจะเป็นชิงสุยที่รับมือกับพวกมัน ส่วนตัวที่ต่ำกว่านั้นจะเป็นหลวนหลวนและสัตว์อสูรของนางเป็นผู้จัดการ มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจากสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่ง สองพัน ดาราจะมีโอกาสที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรได้ประมาณ ยี่สิบ ดาราป้ายผลึกอสูรสามารถเพิ่มความแข็งแกร่งได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันจะเสริมพลังเพียงด้านเดียวเท่านั้น เช่นพลังโจมตีความเร็วพิษ มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจากสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่ง สามพัน ดาราดาราจะมีโอกาสที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งของสัตว์อสูรได้ประมาณ สามสิบ ดาราและดังนั้น มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรจึงมีจำนวนที่สามารถใช้ได้อย่างจำกัดการใช้มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรถูกจำกัดไว้ที่สองเม็ดในแต่ละระดับเท่านั้น ในเวลาเดียวกันชิงสุยก็ปล่อยสัตว์อสูรของเขาออกมาเพื่อใช้รูปแบบผสานจตุรทิศในการต่อสู้ การได้ฝึกฝนจริงๆในการต่อสู้ย่อมให้ผลที่ดียิ่งนักการสังหารหมู่เริ่มต้นขึ้น ชิงสุยและหลวนหลวนพาสัตว์อสูรของพวกเขามายังเทือกเขารามสูรเมื่อต่อสู้และสั่งสมประสบการณ์ ในเวลาเดียวกันพวกเขาก็ได้รับวัสดุดิบอันล้ำค่าและชิ้นส่วนของสัตว์อสูรที่หายาก นอกจากนี้ชิงสุยยังมีดินแดนหยกยุพราชอมตะเมื่อเทียบกับถุงแพรมิติแล้วมันต่างกันราวฟ้ากับเหว ชิงสุยใช้ชิ้นส่วนของสัตว์อสูรทุกๆส่วนมาใช้งาน เขาใช้ในการวาดภาพการเขียนเครื่องรางการหลอมอสูรรูปแบบธง หรือสร้างรูปแบบอื่นๆ แม้แต่ทำซุปกระดูกเขาก็จะใช้กระดูกของสัตว์อสูรที่ทรงพลัง แก่นแท้ของสัตว์อสูรเป็นสิ่งที่วิหกเพลิงและแมงมุมของเขานั้นโปรดปราน เมื่อเราจดจ่ออยู่กับบางสิ่งบางอย่างเวลาก็จะเดินไปอย่างรวดเร็ว มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรที่สร้างจากการหลอมอสูรนั้นเหมาะที่จะเป็นอาหารให้แก่สัตว์อสูรอย่างยิ่ง ในการต่อสู้ครั้งหลังๆสัตว์อสูรของเขาสามารถดูดซึมมุกนี้ได้รวดเร็วขึ้น อสูรมังกรคลั่ง หลังจากผ่านไปสี่สิบวันชิงสุยก็ได้เห็นสัตว์อสูรตัวหนึ่ง มันคืออสูรมังกรคลั่งขนาดยักษ์ อสูรมังกรคลั่งไม่ใช่มังกรแต่ก็ใกล้เคียงกับมังกรหรือมังกรปฐพี มันมีสายเลือดของมังกรไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของมัน แต่อสูรมังกรคลั่งตรงหน้าเขานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่ามังกรปฐพีหรือราชามังกรอสูรเพลิงทองคำแม้แต่จักรพรรดิจระเข้ทองคำการก็ไม่อาจเทียบได้ อสูรมังกรคลั่งมีศีรษะเป็นมังกร ร่างกายเป็นราชสีห์หางเป็นงูและร่างกายขนาดยักษ์ของมันมีความยาวกว่าสองร้อยเมตรเมื่อวัดจากศีรษะถึงหาง หางของมันเป็นงูเหลือมขนาดยักษ์ร่างกายของมันสูงและใหญ่ราวกับภูเขาขนาดย่อมย่อมศีรษะที่เป็นมังกรของมันหายใจออกมาเป็นไฟยาวประมาณสามเมตรดวงตาสองข้างของมันมีขนาดประมาณโอ่งน้ำขนาดใหญ่ มันเปล่งประกายราวกับลูกไฟเพลิงสองลูกร่างกายของมันปลดปล่อยพลังที่รุนแรงออกมา หางขนาดยักษ์ของมันโบกสะบัดอย่างต่อเนื่อง การเคลื่อนไหวของมันมีจังหวะที่ไม่สามารถอธิบายด้วยคำพูด เกล็ดบนร่างกายของมันปลดปล่อยกลิ่นไอสีม่วงออกมาราวกับชุดเกราะ คล้ายกับว่ามันคือสัตว์อสูรโลหะขนาดยักษ์ชิงสุยและหลวนหลวนต่างสวมชุดเกราะและชุดคลุมที่สร้างขึ้นจากแผ่นหนังของจักรพรรดิจระเข้ทองคำการ ชิงสุยไม่กล้าจะประมาทใดๆเลยในตอนนี้ ชิงสุยรู้สึกว่าสัตว์อสูรตัวนี้มีความแข็งแกร่งไม่น้อยกว่าหนึ่งหมื่นดารายาแน่นอนนี่น่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่งชิงสุยสั่งให้หลวนหลวนเฝ้ามองจากระยะไกลๆเท่านั้น จากนั้นเขาก็ตั้งรูปแบบแปดทิศเก้าเทวา หากสถานการณ์เปลี่ยนไปเขาก็จะให้หลวนหลวนเข้ามายังรูปแบบนี้ เขาค่อยๆปล่อยให้อสูรมังกรคลั่งเข้ามาใกล้เรื่อยๆในตอนนี้ชิงสุยได้ใช้เพียงมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรเพื่อยกระดับความแข็งแกร่งของอสูรอัศนีคลั่งและคชสารวิเชียรไพบูลย์แต่อสูรอัศนีคลั่งได้รับความแข็งแกร่งเพียงสิบดารา เขาใช้ความพยายามอย่างยิ่งเพื่อให้มันได้ความแข็งแกร่ง ยี่สิบห้า ดาราความแข็งแกร่งของมันยังอ่อนแอเกินไป ชิงสุยไม่กล้าที่จะป้อนมุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรที่ทรงพลังยิ่งกว่านี้ให้แก่มัน เมื่อความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบ ดาราปราการอัศนีพยุหราชก็ยกระดับขึ้น พลังของมันเพิ่มขึ้นจากเดิมสองเท่าจนเมื่อมาถึง ยี่สิบห้า ดาราชิงสุยก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกเขาป้อนโอสถเครื่องรางวิญญาณอีกสอง เม็ดให้แก่อสูรอัศนีคลั่งพลังของปราการอัศนีพยุหราชเพิ่มขึ้นห้าเท่าทันทีโอสถเครื่องรางวิญญาณแต่ละเม็ดได้เพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่ปราการอัศนีพยุหราชอย่างยิ่งอสูรอัศนีคลั่งทรงพลังยิ่งขึ้น ชิงสุยไม่แปลกใจมากนักแม้ว่าอสูรอัศนีคลั่งจะไม่ใช่สัตว์อสูรในตำนานแต่มันก็มีเคล็ดวิชาที่น่าสะพรึงกลัวอยู่ความแข็งแกร่งของอสูรอัศนีคลั่งตอนนี้อยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้าดารา ปราการอัศนีพยุหราชเคล็ดวิชาเฉพาะตัวของอสูรอัศนีคลั่งสามารถเพิ่มความสามารถทั้งหมดของมันและทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นถึงห้าเท่าไม่ใช้พลังงานใดๆและจะคงอยู่ตลอดเวลาหากมันได้รับการโจมตี อสูรอัศนีคลั่งจะมีโอกาสทำให้ศัตรูเป็นอัมพาตได้ในเวลาเดียวกันมันก็ลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เลวเลยมันลดพลังโจมตีของศัตรูลงได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเคล็ดวิชาที่ไม่ใช้พลังงานใดๆอีกด้วย ยิ่งมันมีพลังมากเท่าไรก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นอัศนีกัมปนาท ปลดปล่อยพลังไฟฟ้าออกไปการโจมตีนี้มีระยะ แปดร้อย เมตรการโจมตีนี้มีผลทำให้เป็นอัมพาตเล็กน้อยรวมถึงการลดความเร็วและลดปฏิกิริยาตอบสนองของศัตรูผลของการโจมตีนี้สามารถซ้อนทับกันได้ ระยะการโจมตีของเคล็ดวิชานี้เพิ่มขึ้นอีก สามร้อย เมตรจากการยกระดับครั้งที่แล้วแต่นี่ก็เป็นเรื่องปกติสัตว์อสูรที่น่าสะพรึงกลัวที่มีขนาดใหญ่ดุจภูเขาย่อมย่อมย่อมสามารถเห็นได้จากระยะไกลเป็น หนึ่งพัน เมตร อัศนีจู่โจมใช้พลังการแก่นแท้ของตนเองเพื่อปลดปล่อยฟ้าผ่าไปโจมตีศัตรู มีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูกลายเป็นอัมพาต ระยะเวลาในการเป็นอัมพาตขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งของศัตรู เคล็ดวิชานี้สามารถใช้ได้เพียงวันละครั้ง อัศนีหวนคืนอสูรอัศนีคลั่งเติบโตขึ้นในดอกบัวพุทธองค์ทองคำ ความสามารถในการฟื้นฟูตนเองของมันนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง เมื่อใช้อัศนีหวนคืนอสูรอัศนีคลั่งสามารถรักษาอาการบาดเจ็บบนร่างกายมันทั้งหมดได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการฟื้นฟูของมันจะเพิ่มขึ้นถึง สิบ เท่าเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงหลังจากใช้สองครั้งเคล็ดวิชาต้องรอเวลาสองชั่วโมงจึงจะใช้ได้อีกครั้งอสูรอัศนีคลั่งเป็นสัตว์อสูรที่มีพลังทำให้ศัตรูชะงัก ดังนั้นพลังโจมตีของมันจึงเทียบไม่ได้กับสัตว์อสูรที่อยู่ในระดับเดียวกันแต่มันสามารถลดความเร็วของศัตรูได้หากเทียบกับสัตว์อสูรตัวอื่นๆหรือผู้ฝึกตนคนอื่นๆมันอาจสามารถพลิกสถานการณ์อันเลวร้ายกลับมาได้เลย ครั้งนี้เอาอาจพอรับมือได้แต่ก็ต้องสาหัสแน่นอนครั้งนี้จะทำให้เขาพัฒนาขึ้นได้อย่างแน่นอนแต่คชสารวิเชียรไพบูลย์ได้เพิ่มความแข็งแกร่งจากสองร้อยสามสิบดาราไปยังสามร้อยดารามันเพิ่มขึ้นถึงเจ็ดสิบดาราในตอนนี้ ชิงสุยใช้มุกจิตวิญญาณแห่งสัตว์อสูรที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของมันอีกหกสิบดาราแต่หากใช้กับคชสารวิเชียรไพบูลย์อาจจะอันตรายเกินไปดังนั้นมันสามารถใช้ได้กับสัตว์อสูรที่มีความแข็งแกร่งอย่างน้อยสัตว์อสูร สองพัน ดาราเขาต้องยกระดับความแข็งแกร่งของมันก่อนจึงจะใช้ได้ภายหลังความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์ที่เพิ่มมากขึ้นเป็นประโยชน์ต่อชิงสุยอย่างยิ่ง น่าเสียดายที่เคล็ดวิชาเสริมพลังของคชสารวิเชียรไพบูลย์นั้นเพิ่มขึ้นจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ไปยัง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและไม่เพิ่มมากไปกว่านี้แล้ว ชิงสุยต้องการให้ความแข็งแกร่งของคชสารวิเชียรไพบูลย์เพิ่มขึ้นเพราะมันจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเช่นกันสัตว์อสูรอีกตัวที่เขาต้องการให้มันแข็งแกร่งขึ้นคือเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณ ในตอนนี้เขาเพิ่มความแข็งแกร่งให้เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณกว่า สี่สิบ ดาราการเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่มันต้องใช้เวลาอย่างยิ่งการที่สัตว์อสูรได้รับยาไปแต่ละครั้งต้องรอเวลาที่มันจะดูดซึมได้เล็กน้อย ในตอนนี้ความแข็งแกร่งของเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณมีประมาณ สามร้อยสี่สิบ ดาราหลังจากนี้เต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณจะมีความแข็งแกร่งมากถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ดาราชิงสุยต้องการเพิ่มความแข็งแกร่งให้แก่มัน เขาอยากจะให้เขตแดนแห่งราชันของมันยกระดับขึ้นอีกสักครั้งนี่จะเป็นหลักประกันให้ชิงสุยมั่นใจมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะเพิ่มพลังของเขาให้ไปถึงจุดสูงสุดเมื่อเขาเห็นอสูรมังกรคลั่งเข้ามา ชิงสุยก็คิดเกี่ยวกับการต่อสู้กับอสูรมังกรคลั่งสัตว์อสูรที่นี่ไม่ได้ทรงพลังเหมือนอสรพิษเจ็ดเสียนโลหิตแห่งแดนลี้ลับแห่งจักรวาลเพราะพื้นที่นั้นไม่มีข้อจำกัดใดๆแต่ที่แห่งนี้ยังมีข้อจำกัดอยู่ เขตแดนแห่งราชันชิงสุยใช้เคล็ดวิชาของเต่าอสรพิษแห่งจิตวิญญาณตอนที่พลังของเขาถึงจุดสูงสุดในเวลาเดียวกันเขาก็โยนเครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาไปยังอสูรมังกรคลั่งห้าร้อยห้าสิบ เครื่องรางสวรรค์พันธนาการกายาลดความแข็งแกร่งของมันลงไปได้ห้าร้อยห้าสิบดาราความแข็งแกร่ง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ดารา หากพลังของอสูรมังกรคลั่งไม่ได้ถูกกำจัดเอาไว้โดยกฎแห่งสวรรค์และโลก หากมันอยู่ในอีกสี่มหาทวีปที่เหลือหรือแดนลี้ลับแห่งจักรวาล มันจะมีพลังถึง หกหมื่นห้าพัน ดาราเสียงคำรามของมันสั่นสะเทือนไปถึงจิตวิญญาณ ดวงตาอันใหญ่โตของมันมองตรงมายังชิงสุยด้วยร่างกายที่ใหญ่โตราวกับภูเขาการเคลื่อนไหวของมันไม่ได้เชื่องช้าเลยเมื่อมันเคลื่อนไหวหนึ่งครั้งก็เหมือนกับมังกรที่กำลังทะยานขึ้นหางอันใหญ่โตของมันกวาดทุกๆอย่าง ปราณจักรพรรดิทักษะย่างก้าวก้าวเทวาชิงสุยไม่กล้าที่จะประมาทเขาใช้ไพ่ตายทั้งหมดของเขาในทันทีเคล็ดวิชาลดพลังทั้งหมดของเขาลดพลังของมันไปได้ สองพันสองร้อย ดาราอสูรมังกรคลั่งตอนนี้เหลือพลังเพียง แปดพันสองร้อย ดารา หัวใจของเขาโล่งมากขึ้นอย่างน้อยๆในตอนนี้เขาก็ยังสามารถสู้กับมันได้แม้ว่าพลังของชิงสุยจะมีไม่ถึง เจ็ดพัน ดาราเขาก็ยังมีทักษะย่างก้าวก้าวเทวาที่สำคัญที่สุดคือกระบี่ดารายุคคาดของเขามีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ชิงสุยตระหนักว่าแม้เขาจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นสองเท่าได้มันก็จะสร้างความเสียหายเพียง เจ็ดพันเก้าร้อย ดาราเท่านั้นไม่ถึงแม้แต่ แปดพัน ดาราอสูรมังกรคลั่งในตอนนี้ยังมีพลังถึง แปดพันสองร้อย ดาราป้ายผลึกอสูรข้าลืมมันไปได้เช่นไร
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ